สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยหลังเกมนะครับผมก็ปรีซีซั่นนะครับผมก็เชลซี เสมอกับชาร์ชาร์ลอต เอฟ ซี ในเวลา เก้าสิบ นาทีครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วก็มีการโดนจุดโทษนะครับผมแล้วแต่ว่าเชลซีก็แพ้ไปนะครับผมนะ ห้าต่อสาม ก็คือคนที่ยิงพลาดก็คือคอนเนอร์กาลาเกอร์ครับ ส่วนสามคนแรกนี่ก็ ที่ยิงไม่พลาดสามคนของเชลซีก็มี เบนชิเวลนะครับคายฮาแวร์ตซ์แล้วก็ราฮีมสเตอร์ลิงนะครับผม ก็มายิงพลาดแล้วก็พอคนสุดท้ายของทีมชาร์ลอต เอฟ ซี ยิงก็คือคือจบไปครับคนที่ คนสุดท้ายของเชลซีไม่ต้องยิงนะครับผมนะก็ ถือว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะผมแพ้ก็แพ้ไปนะครับผมในเรื่องจุดโทษแล้วก็ เหมือนกับว่าเป็นการรักษาสถิติเหมือนกันนะที่เชลซี โดนจุดโทษนับตั้งแต่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเชลซีแพ้รวดมาสามครั้งแล้วนะครับสำหรับการโดนจุดโทษก็ อย่างที่ทราบนะครับผมเพราะว่ามัน คือมันก็จะไปโทษนักเตะหรืออะไรนี้มันมันค่อนข้างลำบากนะเรื่องจุดโทษเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับดวงยิงนะครับผมมันขึ้นอยู่กับว่า มันเสี่ยงดวงอ่ะห้าสิบห้าสิบนะครับผมมันไม่มีใครรู้ว่าจะยิงเข้าไม่เข้านะต่อให้มั่นใจขนาดไหนนะครับผมนะ นักเตะระดับโลกมันก็พลาดมากันหมดแต่ว่าลูกยิงของคอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยผมว่าน่าจะโดนเป็นทำเป็นมีมแน่ๆนะครับผมโดนล้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมน่าจะมีแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับผมไปดูสิบเอ็ดรายชื่อตัวจริงก่อนนะที่ทูเคิลส่งมาในช่วงครึ่งแรกนะครับผมเพราะวันนี้ ใช้สองชุดนะครับผมครึ่งแรกเนี่ยเมนดี้ผู้รักษาประตูครับแนวรับ กองหลังสามคนเนี่ยใช้ ทางลิสเจมนะครับผม เซนเตอร์ตัวขวาตัวกลางเตียโกซิวาตัวซ้ายเป็นเอเมอร์สันนะครับแล้วก็วิงแบ็กขวาเนี่ยเป็นคารามาซานโอดอยวิงแบ็กซ้ายเป็นอลองโซนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นจอร์จินโญ่โควาซิชนะครับส่วนแนวรุกสามคนนะครับซีเยตบัชโชยี่แล้วก็คริสเตียนพูลิซิกนะครับ คือครึ่งแรกดูเหมือนแบบ เชลซีจะดูเหนือกว่าไปเลยนะครับผมก็ครองบอลแล้วก็คือช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะผัดกันครองบอลนะนะครับผมเพราะว่า ก่อนเกมเนี่ย delay ไปเป็นชั่วโมงเลยนะครับเพราะว่ามาเตะกัน เจ็ดโมงสามสิบห้า นะครับผมตอนแรกเนี่ยหกโมงครึ่งนะแล้วก็มันมี เหมือนเป็นเหตุการณ์ก็คืออาจจะมีพายุเข้าหรืออะไรฝนฟ้าเข้านองฝนมีฟ้าผ่าอะไรด้วยนะคือตามรายงานของสื่อนะครับผมนะที่ บางคนเนี่ย สื่อสื่อเชลซีนะแต่แบบ มีคนรู้จักที่อยู่ที่สหรัฐอะไรเงี้ยบางทีแล้วก็แบบอยู่ในสนามแบบแล้วก็บางคนบางสื่อก็อยู่ในสนามอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ต่างรายงานให้ให้กันและกันอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็คืออาจจะมีน่าจะมีพายุฝนน่ะนะครับผมนะมรสุมอะไรเข้ามาก็เลยเลื่อนไปเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ครึ่งแรกเนี่ย เชลซีดูเหนือกว่าตรงที่ว่า แดนหลังกับกองกลางเนี่ย ครองบอลค่อนข้างนิ่งนะครับแต่ว่าข้างหน้าเนี่ย บางทีจังหวะสุดท้ายยังยังติดติดขัดขัดจับบอลลั่นจับบอลยาวยิงออกยิงอะไรบ้างนะแต่ว่า คือมันเสถียรตรงที่ว่าแดนกลางกับ กองหลังอ่ะนะครับผมที่ เป็นตัวจริงเนี่ยค่อนข้าง อ่าเตียโกซิลวาลิเจเนี่ยตัวจริงอยู่แล้วนะครับจอร์จินโญ่โควาซิชเนี้ยอลองโซ่ก็ลงอยู่บ่อยๆนะครับ คือตัวจริงแทบจะเกือบทั้งทั้งทุกตำแหน่งอ่ะ มันยกเว้นแค่อ่าเอเมอร์สันเพิ่งกลับยืมมาจากการยืมตัวใช่ไหมครับจากลียงแล้วก็ บาชวยี่นะครับผมที่ปล่อยยืมนะครับนะก็ กลับมาก็มีแค่สองคนนะที่ อ่าไม่ได้อยู่ทีมชุดปัจจุบันนะครับผมส่วนคนอื่นๆเนี่ยคือได้ลงสนาม อยู่เรื่อยๆแบบไม่ได้เป็นตัวจริงตัวสำรองแบบว่า ทางใดทางหนึ่งแต่ตัวจริงก็อย่างลิสเจมกับเตียโกซิลวาโควาซิชอลองจอร์จินโญ่อะไรเงี้ยนะครับนะ ก็แบบคือเป็นชุดตัวจริงซะซะส่วนมากเลยนะครับผมแทบจะ ยกยกชุดแหละนะครับแต่ว่า ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือครองเกมได้ดีนะ คือโดดเด่นในครึ่งแรกนะรู้สึกจะเป็นคริสเตียนพูลิซิกในช่วง ครึ่งแรกแบบช่วงช่วงหลังอ่ะยี่สิบ สามสิบนาทีหลังอ่ะนะครับผมนะแบบเข้าสู่นาทียี่สิบห้า สามสิบอะไรเงี้ยช่วงท้ายๆครึ่งแรกอ่ะนะครับผมพูลิซิกจะจะโดดเด่นขึ้นมานะครับส่วน คนอื่นๆเนี่ยก็โควาซิชจอร์จินโญ่ก็คือเขาเล่นด้วยกันมาอยู่แล้วนะในแดนกลางมันก็เลยทำให้การครองบอลอะไรมันดูเสถียรกว่า ครึ่งหลังนะครับที่เป็นคอนเนอร์กาลาเกอร์กับอัมปาดูนะ เชลซีก็ยิงขึ้นนำก่อนนะครับ หนึ่งศูนย์ นะใน ในในช่วงครึ่งแรกนะครับผมจากคริสเตียนพูลิซิกนะเป็นจังหวะที่บัชชัวยี่เนี่ย คือลากไปแล้วก็ อ่ายิงเองอ่ะนะครับผมยิงเองเลยโดยแบบไม่ได้ส่งไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับแต่ว่า อ่าก็ บอลไปติดบล็อกนะครับบอลมันก็มาเข้าทางนะนะครับผมมันมาเข้าทางพูลิซิกจับบอล พอดีนะครับผมจับบอลแล้วก็อ่ายิงสวนผู้รักษาประตูเข้าไปนะครับผมนำ หนึ่งศูนย์ นะสำหรับสำหรับเชลซีนะในครึ่งแรก นะครับ อ่าดูนิดนึงนะไม่ชัวร์ว่ามันยิงนาทีเท่าไหร่นะครับดูแป๊บนึงนะ มันอันนี้เป็นรายการ อ่า คือมันมีจุดโทษยิงก็คือคือหลายคนเข้าใจว่าตอนแรกนะครับคือเข้าใจกันว่า จบเกมเก้าสิบนาทีก็คือจบไปนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่นะ โอ้ขออภัยนะครับโทรศัพท์ดังมันมันไม่ไม่ใช่นะครับผมก็คือมันมีจุดโทษ ยิงจุดโทษกันต่อนะครับผมนะ อ่า พูลิซิกยิงเข้าไปครับนาที สามสิบนะครับผมยิงขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์หลังจากนั้นเชลซีก็ครองบอลเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็คือสลับบ้างแต่คือเหมือนทีมชาร์ลอต เอฟ ซี เหมือนกับ ครองบอลไม่ค่อยได้เหมือนกับ เป็นทีมสำรองเขายังไงก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้ดูนะว่าชาร์ลอตทีมเขาเป็นยังไงบ้างตัวจริงเขาคือใครบ้างนะผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าแบบเล่นเหมือนเชลซีชุดตัวจริงเจอกับชุดสำรองอ่ะนะครับผมในช่วงครึ่งแรกนะ นะครับ ส่วนครึ่งหลังเนี่ยกลับมาเล่นกันอีกครั้งครับเชลซีก็เปลี่ยน แทบจะ หมดเลยนะผู้เล่น outfield ทั้งหมดเลยนะครับผมเปลี่ยนหมดเลยนะครับผมยกเว้น เมนดี้นะที่เป็นผู้รักษาประตูก็คือเล่นกันต่อประมาณเนี้ยนะครับผมเล่นเล่นต่อในครึ่งหลังนะครับ แต่กลายเป็นว่าผู้เล่น outfield สิบคนเปลี่ยนหมดเลยก็ส่งชาโลบา อ่ารีวายโควิลแล้วก็มาลองซานะในแผงหลังสามนะครับส่วนเคนเนดีเนี่ยยืนทางขวาทางซ้ายเป็นเบนชีเวลตรงกลางเนี่ยเป็นอัมปาดูกับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับแนวรุกก็เมสันเมาส์ฮาเวสแล้วก็ลาฮีมสเตอร์ลิงนะครับผมก็เดบิวต์ เกมแรกให้กับเชลซีอย่างเป็นทางการนะสำหรับลาฮีมสเตอร์ลิงในเกมปรีซีซั่นนะครับเพราะว่า พอครึ่งหลังเนี่ย มันมันกลับกันก็คือกลายเป็นว่าชาร์ลอต เอฟ ซี เนี่ยครองบอลได้มากกว่าเล่นดีกว่านะครับกว่าเชลซีในครึ่งหลังนะครับผมเล่นดีกว่าครองบอลมีโอกาสแต่เชลซีเนี่ยคือใช้โอกาสแบบประมาณว่าตัดบอลได้แล้วโยนยาวนะครับได้ลุ้นได้ลุ้นหลายจังหวะแต่ว่าก็ยังติดเซฟยิงไม่ดีด้วยอะไรแบบนี้นะครับก็มีจังหวะหนึ่งที่กาลาเกอร์ยิงอ่ะนะครับผมเป็นเป็นจังหวะที่เบิ้ลบอลเร็วจากเมสันเมาส์เบิ้ลให้เคนเนดีแล้วก็ตกเข้ามาตรงกลาง คอนเนอร์กาลาเกอร์ยิงเบานะครับผมยิงแล้วก็ผู้รักษาประตูเซฟได้นะครับส่วน จังหวะที่ชาร์ลอต เอฟ ซี บุกขึ้นมาแล้ว โดนมาลองซาสกัดบ้างแล้วก็โดนโควิล นะครับเก็บจังหวะสุดท้ายได้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ จังหวะอื่นเนี่ย ไลน์สเตอร์ลิงลากไปสอง สองจังหวะนะที่เห็นนะครับสองจังหวะก็คือหลุดไปแล้วก็ยิงติดเซฟนะครับอีกจังหวะหนึ่งลากเข้าไปแล้วก็เรียกฟาวล์นะครับแต่ว่าเมสันเมาส์ยิงฟรีคิกข้ามคานไปนะครับ ก็มีหลายจังหวะอยู่นะที่แบบน่าสนใจนะคือวันเนี้ย ครึ่งแรกอ่ะยกให้พูลิสิกนะแต่ครึ่งหลังผมยกให้อัมปาดูที่ รู้สึกว่าครองบอลพอเวลาเล่นตรงกลางเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยเล่นกองหลังใช่ไหมครับเล่นกองหลังตัวกลางแต่วันนี้เล่นกองกลางคู่กับกาลาเกอร์ กลายเป็นว่าอัมปาดูทำได้ดีทั้งสองเกมเลยนะนะครับครองบอลนิ่งและเปิดบอลคือ เป็นนักเตะที่ เสี่ยงในการเล่นอะนะครับผมคือก็เสี่ยงเปิดส่งบอลอะไรต่างๆเนี่ย แต่ว่ากลายเป็นดีอ่ะคือส่งแล้วเข้าเป้าทำได้ดีแต่วันนี้กาลาเกอร์ฟอร์ม drop ไปด้วยแล้วก็ ช่วงจุดโทษก็ยิงพลาดก็คือวันเนี้ยไม่ใช่วันของเขาเลยนะครับคอนเนอร์กาลาเกอร์คือดีในเกมแรกแต่เกมที่สองเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับผมนะเป็นมันเหมือนไม่ใช่วันของเขานะสำหรับคอนเนอร์กาลาเกอร์ส่วน ลาฮิมสเตอร์ลิงก็ยัง คือแบบมันยังบอกไม่ได้ว่าแบบ ทำได้ดีอะไรแต่แบบจังหวะที่เชลซีไม่มีในฤดูกาลที่แล้วก็คือการเลี้ยงอ่ะนะครับก็คือ จังหวะที่ลากลากแล้วเข้าไปยิงอ่ะคือ ทำได้ดีเลยนะครับสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็ยิงจุดโทษได้ดีด้วยนะนะครับผมสำหรับตัวเขาก็ถือว่า เต็มสิบก็ให้ได้หกถึงเจ็ดได้เลยนะสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงนะในการเดบิวต์เกมแรกนะถือว่าโอเคถือว่า เป็นนักเตะแนวรุกที่เชลซีไม่มีอย่างที่ผมพูดไว้ในช่วงฤดูกาลที่แล้วที่ว่าเชลซีขาดไปอย่างนักเตะอย่างเปโดนักเตะอย่างวิลเลียนแล้วก็เอเดนอาซาที่ ตัวเลี้ยงลากตะลุยความสามารถเฉพาะตัวนะครับถึงแม้จะมีพูลิสิกก็ตามแต่ คือเหมือนกับเขายังยังลากบอลไม่ค่อยผ่านผู้เล่นอะไรประมาณนี้ครับยังยังติดติดขัดขัดอยู่แต่ครึ่งแรกสำหรับพูลิสิกวันนี้โอเคเลยนะครับผมดูโดดเด่นที่สุดนะครับผมนะสำหรับในในในส่วนของแนวรุกนะโควาซิกกับจอร์จินโญ่ก็คือ ตามมาตรฐานเขาอะนะผมก็คือมันไม่ได้ต่ำกว่านั้นอะก็คือมาตรฐานของเขายังไงก็คืออย่างนั้นนะครับสำหรับ สองกองกลางคนนั้นแต่ว่าครึ่งหลังในเชลซีครองบอลได้น้อยกว่านะครับผมแล้วก็ชาร์ลอตกลายเป็นว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็ ช่วงท้ายเกมมายิงประตูตีเสมอได้นะครับก็เป็นจังหวะที่เขาเปลี่ยนตัวลงมานะครับสำหรับ ผู้เล่นดาวรุ่งอ่ะเบอร์สามสิบสองนะไม่รู้ชื่ออะไรนะครับผมเปลี่ยนลงมาแล้วก็ลากไปแล้วก็ยิงติดแขนชาโลบานะครับผมก็เรียกจุดโทษในกับทีมได้นะครับผมแล้วก็สังหารเข้าไปด้วยนะครับผมนะ คือเดี๋ยวดู line up นิดหนึ่งอ่ะเขาเปลี่ยนลงมานะครับผมนะเดี๋ยว เบอร์สามสิบสองอ่ะ เปลี่ยนคนสุดท้ายเลยอ่ะไบอันโรเมโลนะครับผมอ่ะเนี่ยไบอันโรเมโลนะคือเปลี่ยนลงมาช่วงท้ายเลยอ่ะแล้วก็ได้บอลแล้วก็ลากไปเข้าในกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงติดติดแขนนะติด อ่าต้นแขนของชาโลบาแล้วก็เสียจุดโทษไปนะครับผมนะก็ เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะไม่งั้นก็ชนะไปในเกม หนึ่งศูนย์ ไปแล้วสำหรับเชลซีแล้วก็มายิงจุดโทษนะครับเชลซีอย่างที่ผมบอกไปคือชาร์ลอต เอฟ ซี ยิงเข้าหมดเลยนะห้าคนส่วนเชลซีเนี่ยยิง พลาดคนเดียวก็คือคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับผมว่าก็คือยิงเหมือนส่งคืนให้ผู้รักษาประตูดื้อๆไปเลยนะครับส่วนคนแรกคือคายฮาวเวสเบนชีเวลแล้วก็คอนเนอร์กาลาเกอร์พลาดไปแล้วก็ไลน์สเตอร์ลิงคนที่สี่ของเชลซีนะครับผมส่วนชาร์ลอตยิงครบห้าคนเข้าหมดเลยนะครับผมก็ คือเข้าใจนะครับว่าเกป้าก่อนเกมเนี่ยคือรายงานว่าเกป้ากับติโมแวนเนอร์ไม่ได้บินมากับทีมนะเพราะว่าเหมือนแวนเนอร์นะเจ็บแต่เกป้าเนี่ยไม่ชัวร์นะครับผมนักข่าวเขาพิมพ์นะครับสำหรับอดัมนิวสันนะแล้วก็ลิซ่าคิงเซร่าเขาบอกว่าไม่ชัวร์ว่า เป็นอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับเกป้านะครับ ก็เลยทำให้อย่างที่ทราบก็คือเมนดี้จะไม่ค่อย ไอ้นี่อยู่แล้วนะเรื่องชุดเซฟจุดโทษนะเมนดี้ไม่ค่อยได้เก่งขนาดนั้นนะครับนะก็เลย ไม่ได้มี อะไรขนาดนั้นนะก็คือยิงกันเข้าหมดเลยนะส่วนเมนดี้ไม่ได้เซฟเลยนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า สามครั้งหลังสุดที่เชลซีดวลจุดโทษนี่แพ้หมดเลยนะแพ้ลิเวอร์พูลสองครั้งแล้วก็แพ้ชาร์ลอต เอฟ ซี ในเกมปรีซีซั่นอีกครั้งหนึ่งนะเป็นสามครั้ง ก็เลยพอมองภาพโดยรวมนะครับก็ น่าจะได้เห็นนะฟอร์มรีไวโควิลก็คือ เป็นนักเตะที่ส่งบอลได้โอเคอะนะครับผมก็คือจ่ายบอลไม่ค่อยพลาดเลยนะวันนี้นะครับส่วนสำหรับ สี่สิบห้า นาทีของเขาแล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่ชาร์ลอตหลุดไปแล้วก็เขาก็เก็บจังหวะสุดท้ายช่วยทีมไว้ได้ไม่ให้เสียประตูนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผมได้หกไปเลยนะครับผมหกเต็มสิบนะครับผมก็ว่าเพราะว่า ยัง ยังไม่ได้แบบรับมืออะไรได้อย่างเต็มที่อะไรขนาดนั้นนะครับก็โอเคโดยรวมแพ้ก็ไม่เป็นไรนะสำหรับ จุดโทษนะก็เดี๋ยวไปว่ากันใหม่ในเกมกับอาร์เซนอลนะครับผมสำหรับเชลซีนะที่จะ ลงทำการแข่งขันรู้สึกจะอ่า เดี๋ยวดูนิดหนึ่งนะครับผมว่า เหมือนกับพอพอแพ้ไปไม่รู้จะเล่นเลยหรือเปล่านะครับอ่าเนี่ย อ่าเดี๋ยวเจอกับอาร์เซนอลนะครับวันอาทิตย์นะ ก็คือเดี๋ยวต้องดูว่ามันถ้าตรงกับบ้านเราเนี่ยจะเช้าวันอาทิตย์หรือเปล่านะก็คือเตะ อ่า ดูเดี๋ยวดูเวลาอีกทีก็คือเวลาเจ็ดโมงอ่ะน่าจะเป็นวันจันทร์หรือเปล่านี่ไม่รู้นะนะครับผมนะ เดี๋ยวยังไงก็ไปดูในเพจ Facebook ผมแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะลงเวลาเพราะว่าผมลืมไปใน ช่วง เจอกับชาร์ลอต เอฟ ซี ที่ผมไม่ได้ลงไปนะครับผมว่าเล่น อ่ากี่โมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในช่วง AfterTheMatch นะครับผมยังไงก็ อ่าค่อยว่ากันนะครับผมนะก็ อ่า เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าทาง True ไอ ดี เขา True เขาลงโปรแกรมไว้นะครับ อ่าโอเคยืนยันนะครับยี่สิบสี่กรกฎาคมนะครับผมก็วันอาทิตย์นะเจ็ดโมงตรงนะครับที่ เชลซีจะเจอกับอาร์เซนอลนะครับผมแล้วก็วันอาทิตย์นะครับเช้าวันอาทิตย์เวลาเจ็ดโมงตรงนะครับผมค่อยไปว่ากันนะครับก็เหลืออีก พัก สามวันนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับผมแล้วก็ค่อยไปว่ากันในวันอาทิตย์เจออาร์เซนอลนะครับผมเพราะว่า รู้สึกเนี่ยอาร์เซนอล ยังเตะอยู่นะครับผมนะ น่าจะจบแล้วมั้งนะครับผมเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะ เพราะเห็นว่านำอยู่สองหนึ่งนะครับผมอาร์เซนอลนะ อ่าโอเคครับจบไปครับที่เจอออร์แลนโด เอฟ ซี นะครับผมก็ อ่าออร์แลนโดซิตี้นะขออภัยออร์แลนโดซิตี้ครับเชลอาร์เซนอลชนะไป สามหนึ่ง เลยนะครับผมนะก็ ฟอร์มกำลังแรงเลยช่วงนี้นะครับว่าเชลซีจะไม่รู้จะรับมือยังไงนะครับผมว่า อาร์เซนอลนี่อุ่นเครื่องมาชนะมารัวๆเลยนะครับผมนะสำหรับอาร์เซนอลก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับเชลซีในการอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายที่อเมริกานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมายุโรปนะครับสำหรับเชลซีนะ ก็โอเคยังไง อ่า เกมนี้ถ้าโดดเด่นถ้าถ้าให้บอกนะครับครึ่งแรกคือพูลิสิกนะครับผมส่วนครึ่งหลังเนี่ยผมให้ ถ้าหวือหวาหน่อยก็เป็นลาฮิมสเตอร์ลิงนะนะครับผมแบบมันดูหวือหวานะเพราะว่าเมสันเมาส์กับไคฮาแวร์ตก็ดูเงียบๆไปหน่อยนะครับผมไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่อัมปาดูเนี่ย คือรู้สึกว่านิ่งเลยนะครับผมวันเนี้ยครองบอลได้ดีคือรู้สึกว่ามันเขานิ่งอ่ะเวลาได้บอลหรืออะไรแบบนี้ครับนิ่งนะครับผมส่วนคนอื่นๆก็กลางๆไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมายอะไรขนาดนั้นก็โอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue นะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับวันนี้ในช่วง AfterTheMatch ในการอุ่นเครื่อง อ่าซีซั่นปรีซีซั่นของเชลซีที่สหรัฐอเมริกาที่เชลซี เสมอกับชาร์ลอตต์ เอฟ ซี ใน เก้าสิบ นาที หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้จุดโทษไป ห้าต่อสาม แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน ครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ